สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC นะคะ ช่องผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงศ์วานนะคะ ตอนนี้นะคะต้อมกำลังจะส่งมอบนะคะรถด้านหลังนะคะ วันนี้พามาดูหล่อๆนิดนึงนะคะ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มสายซิ่งนะคะ คันนี้ก็เลยพา FC มาดูนะคะ SUV สายซิ่งของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าคันนี้เสริมหล่ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับคันนี้เป็น m ิ X 1.9 Active นะคะ สีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าสังเกตได้เลยกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ เป็น Active แน่นอนนะ คันนี้นะคะ ปกติเดิมทีไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาเนาะก็ตัวนี้เป็นปี 2023 แล้ว แต่ว่าไม่ได้มีไฟตัดหมอกมา อันนี้เราใส่ไฟตัดหมอกให้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือฝากระโปรงคาร์บอนนั่นเองนะคะ เป็น จาก ฝากระโปรงนะคะจากนะคะเอ็มธนูทองของเรานั่นเองนะคะ ก็ เป็นฝากระโปรงคาร์บอนลายซิ่งนะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูงานฝาก่อนนะคะลาย แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนสามารถ request กันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลยด้านข้างของเราเสริมหล่อด้วย ติดตั้งคิ้วล้อสีดำด้านขนาดเล็กนะคะ นี่เลยเดี๋ยวให้ดู ทั้งสี่ล้อแบบนี้เลยนะคะ เสริมหล่อกันด้วยนะคะ ล้อแม็กนะคะ TE นะคะ 37 นะคะ ลายยอดฮิตเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยอดฮิตเลยนะคะ เป็น TE สีทองเลเซอร์แดงนะคะ นี่หยอดแดงที่เขาบอกนะคะ มาพร้อมกับยาง Nitto SD นะคะ กระจกนะคะ เราติดตั้งกระจกพับไฟฟ้าเพิ่มด้านข้างเนาะจริงๆเดิมทีเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เราติดเพิ่มไปนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงไฟเลี้ยวทุกอย่างออกที่ตัวกระจกนะคะ พับไฟฟ้าได้นะคะนี่ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกกันสาดให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ด้านหลังนะคะ ด้านท้ายของเรานะคะนี่เลย นี่ เสริมหล่อด้วยฝาท้ายนะคะ Kevlar นะคะ นี่เลย หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สายซิ่งจัดหนักจัดเต็มนะคะ คันนี้นะคะแต่งหล่อนะคะ by นะคะนะกมลการยางของเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่กำลังจะส่งมอบ FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ เดี๋ยวคันหน้านะคะ เจอกันนะคะ เป็นคันไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลา FC ไปก่อน สวัสดีค่ะ